ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และดอกไม้หลากสีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่า มีนา เรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นมีนาเป็นเด็กที่ร่าเริงและขยันขันแข็งเธอเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนแต่มีหนึ่งสิ่งที่เธอเก็บไว้ในใจมาเป็นเวลานานนั่นคือความรู้สึกที่เธอแอบรักรุ่นพี่นัท รุ่นพี่ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย นัทเป็นคนเก่งและใจดีทุกครั้งที่มีนามองเห็นเขาช่วยเพื่อนๆหรือทักทายกับน้องๆเธอจะรู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงและไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขาโดยตรงแต่ทุกครั้งที่เธอเห็นนัทเดินผ่านห้องเรียนหรือเล่นบาสเกตบอลที่สนามเธอก็จะเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งมีนาได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนที่จัดการแข่งขันวาดภาพ และบังเอิญว่าเธอได้อยู่ในทีมเดียวกับนัทความเขินอายของมีนาทำให้เธอแทบไม่กล้ามองหน้ารุ่นพี่ตรงๆแต่การที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับเขาทำให้เธอเริ่มเห็นความอ่อนโยนและความตั้งใจของนัทมากขึ้น เมื่อถึงวันที่แข่งขันวาดภาพทีมของมีนาชนะการแข่งขันนัทยิ้มและขอบคุณทุกคนในทีมด้วยความสุภาพเขาหันมาชื่นชมผลงานของมีนาและพูดว่าเธอวาดเก่งมากเลยนะมีนา เก่งจริงๆคำพูดนั้นทำให้มีนารู้สึกหัวใจเต้นแรง เธอตอบกลับด้วยรอยยิ้มเขินๆและเริ่มกล้าพูดคุยกับเขามากขึ้น เวลาผ่านไปมีนาก็เริ่มกล้าทักทายและพูดคุยกับนัทมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้บอกความในใจของเธอกับเขาแต่เธอก็รู้สึกว่าเธอได้เรียนรู้ที่จะกล้าแสดงออกและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ในห้องสมุดนัทพูดขึ้นมาว่า มีนาเธอเป็นคนที่น่ารักนะอยู่ใกล้ๆเธอแล้วรู้สึกสบายใจคำพูดนั้นทำให้มีนาตัวแข็งไปชั่วครู่ก่อนที่จะหันมาส่งยิ้มให้และในใจของเธออาก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเธอคิดว่าการแอบรักใครสักคนอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องเร่งรีบแต่การที่ได้ใช้เวลาทำความรู้จักกันก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจมีความสุขแล้ว ข้อคิดจากนิทานความรักไม่จำเป็นต้องรีบร้อนการค่อยๆทำความรู้จักและอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารักในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนั้นมีคุณค่าและทำให้เรามีความสุขในความรักแบบเรียบง่าย